สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็สิเห็นสายหมอก มื้อนี้ก็หมอกค่อนข้างแห้งอยู่เด้ หมอกลงยามเช้า ตัดหญ้าจากหน้าบ้านสวนมาให้งัว ต้นข้าวโพดเอาไปให้วัว กะหล่ำพี่น้องเหลือแต่กะหล่ำ แตงโมเก็บเบิดแล้ว แตงโม ไฟเบิด เบิ่งแน่หมกบวบนี่ ถ้าบ่ได้เก็บมือสองมือ แล้วก็หลาย แต่ว่าอาศัยเขาเจ้ามาซื้ออยู่สวนก็ มาซื้อมือละ สี่สิบห้าสิบบาท เบิ่งแน่พี่พี่น้อง บวบหอม อันนี้บ่ทันได้แก่เด้แต่ว่ามันใหญ่แล้วบ่ได้เก็บ เป็นเรื่อยๆหมากน้อยมันเนี่ย เนาะ ส่วนใหญ่บ้านเฮาเขาเจ้าสิเอาไปแกงใส่ใส่กบใส่เขียดใส่ปลาใส่หน่อไม้ หลายอยู่ แต่มันบ่ค่อยเห็นมันอยู่หลุม นี่หมากน้อยกำลังหลายท่านผู้ชม ต้องส่องหา มันอยู่ข้างใน อันนี้นะอีกมือสองมือก็ใหญ่แล้ว มักทั่วก็บ่ได้เก็บขาย หลายมือแล้ว สำนี้ก็เก็บ ได้หลายอยู่ตัวนี้ หน่วยผู้ดีงามผู้ดีแกงเนาะ นี่หอยยำย่างท่านผู้ชม บวบ บ่ได้ขายกินเอง ซุมื้อนี้ ผู้ใดก็ปลูก มักถั่วมักแตง ก็ขายยากอยู่ มักถั่วกำละห้าบาทยังบ่มีผู้ซื้อ เพราะฉะนั้นปลูกหลายก็บ่ได้ หมากอยู่ข้างใน โอ้ยคือใหญ่แล้วบ่แม่นเฒ่าแล้วบ่เนี่ย เบิ่งแหน่พี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้เฒ่าหรอก แต่มันใหญ่มันบ่ อ่า บ่ได้เก็บ เห็น บวบสดๆจากสวนท่านผู้ชม ครับดู พอดีแกงพี่น้องบวบหอม เอาไปหนึ่งจ้ำแจ่วก็แซ่บ นี่ท่านผู้ชม หมากเป็นพวงไง ปลูกบัวมันสิได้กินนานกว่าปลูกหมักถั่วหมักแตง มันนานเบิดมันได้เก็บเรื่อยๆ พอเครือมันลามไปเรื่อยๆเนาะ ซ้ำหนึ่งบ่เห็นเด้ มันสีเขียว อยู่ใน เบิ่งแน่ท่านผู้ชม มันบ่แม่นมันแก่แล้วบ่อุ้ยนี่มันแก่แล้ว มันแก่แล้วจนมันเขียวจัด บ่เอามัน เอาไว้เฮ็ดแนวต่อ บางเทื่อก็บ่เห็นเด้ อันนี้จะเป็นหมากบวบพันยาว นี่ หักดู เก็บไปเก็บมาเต็มกะละมังอีกแล้วพี่น้อง ขนาดว่าเก็บประจำมันเถาบักหลายๆนึง มันบ่เห็นเนาะ แม่น อันนี้บ่ทันได้เถายังอ่อนอยู่ อายา งัด ได้กะละมังหนึ่ง เก็บไปเก็บมาได้กะละมังหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิไปเก็บบักถั่วอีก มาเบิ่งใกล้ๆดู นี่ เนาะ แต่ว่าบวบนี่บ่เคยฉีดยาเด้พี่น้อง เพราะมันบ่ค่อยมีอันศัตรูพืช บ่ค่อยเป็นบ้งเป็นแมง เก็บไปเก็บมาได้กะละมังหนึ่ง เดี๋ยวสิพาไปเก็บถั่วเนาะ ถั่วก็ บ่ได้ขายหลายมื้อแล้วมันเริ่มเฒ่า เพราะว่าไปขายก็บ่ค่อยมีคนซื้อ ขายบ่ได้ก็สิกิน กินบ่หมดก็ไปแจกชาวบ้านพู้นตั่ว ส่วนใหญ่ก็เก็บไปให้ญาติพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกพี่น้อง ควายจิโปมเริ่มออกแล้วนี่ แต่ว่ามักถั่วยังหลายอยู่เด้ แต่ว่ามื้อวันอาทิตย์เก็บไปขายอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นการเป็นงานน่ะได้ขายอยู่เขาเจ้าสั่งเนาะแบบอ่าเขาเจ้าทำบุญจังซี่น่ะ คันเก็บไปขายตลาดก็บ่ค่อยได้ขาย ผัก หลายโพดจนเฒ่า เมื่อไรพี่น้องซ้ำในกำละห้าบาทยังบ่มีผู้ซื้อ ในเมื่อบ่มีผู้ซื้อก็บ่บ่ต้องขายเนาะ อันนี้มักทั่วแหละ บ้านเฮาส่วนใหญ่ผู้ใดก็ปลูกกินเอง อันนี้ก็ว่าสิเก็บให้แม่น้องเหมยไปขายอยู่ พอมีทั้งเห็ดแล้วก็มักบวบมักถั่วพร้อม ถ้าบ่ได้ขายก็เอากลับคืนมา เอาไว้กินเอง อาศัยขายแต่ช่วงที่มีงาน เวลางานแล้วเขาเจ้าสั่ง ถั่วท่านผู้ชม อยู่พื้นนี่ก็เต็ม มะเขือเทศเก็บไปมื้อก่อนเนี่ยไปขายถุงละยี่สิบบาทบ่มีผู้ซื้อกลับมาคือเก่ายายรุ่นแล้วก็ย่าไปขายแล้วว่าช่วงนี้มะเขือเทศเขาสุกหลายแล้วบ่ได้ขายเอาไปก็บ่ได้ขายก็เลยบ่ค่อยได้ขายตอนนี้ก็ได้ขายแต่เห็ดเห็ดเขาเจ้าสั่งไว้อยู่มักถั่วหลายอันนี้เก็บกับเต็มกะละมังไปเลยหลายพี่น้องมาเบิ่งนะพี่ถั่วโพดอันแค่นี้เก็บไปเก็บมาแบบได้หลายโลอยู่เป็นกะละมังเบิ่งไงพี่ข้างในก็ยำยางอยู่นี่ถั่วฝักยาวบ่ทันได้แก่ด้วยนี่พอดีตำอวบๆบ่ได้ขายก็แจกญาติพี่น้องเป็นพวงเนี่ยครับโพดโพมักถั่วพี่น้องเก็บไปเก็บมาก็เต็มกะละมังอืม
ไปขายชนะบาดนี้ ถ้าเป็นเถา ยังบ่ทันสบายดีพี่น้อง
มันหน่วยใหญ่
เก็บเอาบัวไปใส่แกงอีกเลย
เอาถือถือถือเอาไปรด ว้ายเบิ่งในพี่น้อง มื้อก่อนไปขายมะเขือเทศ หมุยผู้ซื้อหิวมากคือเก่า
อันนี้ก็ย่างไหลเอาไปงานเขา
เบิ่งในมักถั่วนะ
มื้อนี้ก็เอาไปมื้อนั้นก็ย่างแต่ว่าโรงงานเขาเด้โรงงาน
เป็นสิบกิโล
ลงไปโรงงานมื้อนั้นเรือลายมัด
บ่ได้ขายก็สิแจกพี่แจกน้องแล้วพี่น้อง เนาะกำละห้าบาทยังไม่มีคนซื้อเลย
<sighs> แม่นหั่นแหละ
มื้อนี้ก็จักสิได้ขายบ่ได้ขายบ่ได้ขายก็เอากลับคืนมา เอาไปหาแจกเขา พี่น้องจ๋าได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศ ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดีเบิ่งแน่ดิ
โดยสบายดี
ได้บักหลายๆเนาะ เดี๋ยวเราสิเอาเมื่ออัน
อย่างละกะละมัง
อันนี้ก่อน